ชาวราศีมังกรฮะเรื่องที่ควรโฟกัสเป็นพิเศษนะครับในช่วงสัปดาห์นี้นะฮะ16 ถึง 22 นะครับ ก็เข้าสู่ เลยกลางเดือนแล้วนะเริ่มครับเรื่องแรกครับโฟกัสเรื่องงานได้นะครับนี่ผมนึกถึงนะว่า บางทีมันมีข่าวดีเรื่องงานนะครับ งานยุ่งงานเยอะงานหนักงานปุบปับฉับพลันเข้ามาแต่ผลลัพธ์ ถือว่าน่าพอใจ ผู้ใหญ่เมตตาโอเคดีสิครับรอบนี้ถ้า เราจะไม่ต้องพาอาศัยผู้ใหญ่นะฮะหรือบางทีผู้ใหญ่ให้โอกาส ผู้ใหญ่แนะนำสิ่งต่างๆดีๆให้ ผู้ใหญ่บางทีแต่ไม่ใช่ทุกคนนะฮะบางทีเรามีหัวหน้า5คน จะให้ทุกคนดีกับเราเลยนะฮะบางทีก็ไม่ได้ คนที่เกื้อกูลเรานะฮะ ช่วงนี้อยู่ใกล้ชิดท่านได้ คนที่เคยช่วยเหลือเรามาก่อนคนที่เป็นกัลยาณมิตรกับเรานะฮะ นี่ครับช่วงนี้เขาจะช่วยเหลือในเรื่องต่างๆนานาให้กับเราได้นะครับหรือว่า จะไม่ต้องให้ช่วยเรื่องสำคัญก็สามารถช่วยได้นะ จังหวะดาวมันดีเรื่องของ การติดต่องาน การเจรจาการพูดคุยเรื่องสำคัญ เพราะดาวพุธโคจรตำแหน่งลาภะโชคลาภ แต่คุยให้ชัดเจนนะครับ ทำอะไรให้ชัดเจนแล้วก็ ต้องแบบเด็ดขาดนะครับประมาณนี้นะฮะ มันจะมีความขลุกขลักเรื่องของความรักนิดนึงนะครับในช่วงต้นสัปดาห์นะ บางทีมีเรื่องอะไรที่ไม่สบายใจเล็กน้อยระหว่างกันบ้างหรืออาจจะเจอบ้างไม่เจอบ้างบางที มีเรื่องที่ ไม่ เรียกว่า ไม่เรื่องใจบ้างนะแต่ไม่ใช่ถึงกับทะเลาะนึกออกไหมฮะ คือมีเคืองๆหรือว่าบางทีห่วงๆกังวลอะไรอย่างเงี้ยนะตังหงิดตังหงิดในใจเล็กๆนะฮะโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเรารู้นะฮะช่วงต้นสัปดาห์เองนะครับ แต่เดี๋ยวช่วงกลางสัปดาห์ไปต้นไปก็ดีแล้วนะครับทีนี้ดูต่อครับเรื่องต้องโฟกัสนะฮะ คือเรื่องของ speed งาน หรือว่าเพื่อนตั้งใจอยากทำอะไรส่วนตัวเป็นพิเศษในช่วงสัปดาห์นี้ มันจะไปได้ไวนะ มันจะมีความคืบหน้าดีนะ มันจะมีไอเดียต่างๆที่เข้ามาทำให้ เราเรียกว่า ดีขึ้นนะครับในเรื่องของการงานหรือว่ามีคนช่วยเหลือนะฮะแปลว่าเราไม่ได้ยืนเดียวดายในการทำงานหรือว่าในการ ใช้ชีวิตอยู่คนเดียวครับมันมี คนรอบข้างที่พอจะช่วยพึ่งพาอาศัยอย่างน้อยก็ให้กำลังใจเราได้นะครับฉะนั้นช่วงนี้เต็มที่ไปถ้ามีเรื่องปัญหาเรื่องก็ตาม ปรึกษาหารือกับคนใกล้ชิดใกล้ตัวนะ อย่า ปล่อยเรียกว่าอย่าทำอะไรคนเดียวอย่างเดียวนะฮะบางทีปรึกษามิตรข้างๆบ้างนะฮะให้เขาได้ช่วยเราบ้างนะครับเขาจะได้มีกำลังใจโอเคครับต่อมาเรื่องของดาวเกี่ยวกับ โปรเจกต์ใหม่ มันมีโอกาสได้โปรเจกต์หรืองานใหม่ๆนะครับช่วงสัปดาห์นี้แหละ และผลลัพธ์ดีด้วยบางทีอาจจะเป็นงานแทรกงานด่วนหรือถูกใช้งานนะฮะ งานอะไรที่ต้องทำแล้วกันนะครับมันมีผลสำเร็จเป็นอย่างดี มีอะไรที่ทำแล้วประสบความสำเร็จได้ช่วงนี้ลงไปลุยนะฮะจัดการแก้ปัญหาต่างๆนานาได้ดี นี่ว่าไปนะฮะช่วงนี้ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆนะ มีไอเดียความคิดสำคัญที่นอกเหนือ จากเรื่องงานนะครับเผื่อว่ามีไอเดียเรื่องงานส่วนตัว หรือไอเดียอยากทำอะไรสักอย่างหาข้อมูลอะไรสักอย่างหรืออยากหาความรู้อะไรบางเรื่อง ทำได้ครับลงมือได้ครับมันเป็นสัปดาห์แห่งความก้าวหน้า ในภารกิจหรือสิ่งที่เราอยากทำหรือสิ่งที่เราหวังนะครับ มันมีทางแก้ทางออกในปัญหาไวด้วยนะ ช่วงนี้ถ้าจะโฟกัสในการแก้ปัญหาดีครับ หรือว่าตั้งใจจะแก้ปัญหาบางอย่างสักทีหรือแก้ปัญหาบางอย่างให้ไว เนี่ยครับก็สำเร็จนะครับจังหวะดาวมันได้ ดีอย่างคือมันมี ดวงเกี่ยวกับเรื่องของ คนนะครับช่วงนี้ถ้าเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใครโอเคครับมีคนช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหา หรือว่าคอยผลักดันให้นะฮะ ทั้งเรื่องงานนะครับเรื่องเงินและก็เรื่องความรักนะครับ ในเรื่องนี้ช่วงนี้งานมันมาหลากหลายอย่างเพราะว่าดาวพระเกตุโคจรอยู่ตำแหน่งการงาน ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆช่วงสัปดาห์นี้นะครับ เราทำอะไรหลากหลายอย่างได้ เราทำไปนะฮะอย่าไปแบบทำอย่างเดียวอย่างอื่นเข้ามาไม่เอาเลย เผลอๆนะครับ ผมว่าทำงานหลากหลายอย่างเนี่ยผลงานน่าพอใจในสัปดาห์นี้มากกว่าทำอย่างเดียวนะ เราลองพิจารณาดูนะฮะเผื่อว่าเพื่อนๆมีไอเดีย อะไรที่ทำควบคู่ไปกับงานประจำได้ ลงมือทำได้ครับผลสำเร็จถือว่าน่าพอใจนะฮะจริงๆดวงเรื่องวาจาเด็ดเนี่ยเวลาพูดคุย เจรจาติดต่อต่อรองพูดคุยซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องวาจา จะประสบผลสำเร็จไปอย่างดีนะฮะก็โอเคนะครับ ดวงมันดี ในเรื่องของการแก้ปัญหาเจรจา ต่อรองทำงานเชิงรุก เรื่องสำคัญสำคัญสำเร็จ แล้วก็เรียกว่าผู้ใหญ่เมตตานะครับ มันดีหลายเรื่องอุปสรรคบ้างเลยกันนะฮะ ช่วงนี้ระวังอย่างคือเรื่องของ จะเรียกว่า คนคาดหวังนะฮะบางทีเราได้กดดันเพราะคนคาดหวัง ผู้ใหญ่คาดหวังอะไรก็ตามคือง่ายๆคือพยายามอย่ากดดันนะฮะอย่ากดดันหรืออย่ากดดันตัวเอง ทำไงก็ได้ให้รู้สึกว่าทำงานแล้วมันผ่อนคลายขึ้น หรือทำได้ตามเต็มที่ของเราแหละนะฮะผลลัพธ์ยังไงก็ เราค่อยไปดูว่าถึงจุดนั้นมันคืออะไร จะทำเต็มที่ไว้ก่อนนะฮะ แล้วมันความเต็มที่ความพยายามของเรามันจะพาเราไปอยู่จุดไหน ก็ค่อยมาดูกันตอนนั้นนะครับแต่อย่าไปกดดันว่าต้องทำให้ได้เท่านั้นเท่านี้เท่านู้นนะครับเต็มที่ไปนะฮะ แล้วผลลัพธ์จะดีนะครับโอเคนะฮะโดยรวมผมว่าสัปดาห์นี้อุปสรรคต่างๆมันผ่านได้หมด เรื่องดีๆเข้ามาให้ชื่นใจเห็นชัดกว่า โอเคครับโชคดีครับเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ